ไหนลูกปืนมานี่ โอ้ มันหลุดเองหรือเรางัดหลุดวะเนี่ย ธรรมดาลูกปืนนี่มันอยู่มิดนะ เออไม่รู้หลุดเองหรือเปล่าไม่น่าจะหลุดเองได้ให้ช่างใส่ไม่ถึงหรอเนี่ย เนี่ยลูกปืนหลุดออกมาเนี่ย เออไหนดูแผ่นคลัตช์ พอได้ไหมเหลือไหมดูนะโอ้โหโอ้ไหนดูเต็มเต็มนะ ไม่เอียงเอียงข้างเอองั้นนะพอ โอ้ดูหวีกดนะ วางลงเลยเฮ้ยฝุ่นเยอะ หวีก็เรียบอยู่นะช่างเขาก็ทำมาดีอยู่ปาดอีกข้างหนึ่งนะ ไหนเขาเปลี่ยนแต่แผ่นไม่เปลี่ยนหวีอะ วางลงกับพื้นเลยทั้งไป ไหนไฟฉาย เอานี่ไปข้างนอกเดี๋ยวดูว่ามันใช้ได้ไหม เก็บของไป เรียกแต่ไกล โอ้ นี่เป็น เป็นรุ่นเก่ากับเป็นหวีเอ้ยเป็นไอ้ฟลายวินเชื่อมติด อืมติดเอาออกไม่ได้ ได้อยู่พอเรียบอยู่เดี๋ยวดูก่อน อืม ฟลายวิน มีหลุมไปหน่อยหนึ่งประมาณหนึ่งมิล นั่นก็พอ สมได้อยู่หนึ่งมิล เอา